สบายดีทุกคน มื้อนี้ตี้สิมารีวิวล้อเอมเด้อ ซึ่งจะมีของเล่นหลายๆ แม่นบ่ ຖືກໃຈน้องของเฮาเลย มันแบบซี้เด้อ มันมีของเล่น <laughs> ย่างไปซ้ำ แบบซี้เด้อ มันมีของเล่นต่างๆ ຖືກໃຈน้องบิวตี้เลยเด้ เด้ เพิ่นกะเบิ่งเสียงเด้ แล้วกะมีหมากบานอีหยังเด้อทุกคน อันโตนี้กะเป็นปึ้มของตี้เด้อทุกคน นี่จะเป็นแบบเอลซ่า อันนา หรือว่าเป็นแบบอันนี้เด้อ มีสติกเกอร์ แล้วกะมีບ່ອນລະບາຍສີແບບຊີ້ มีม้า แล้วกะมีนี่ มีตุ๊กตาที่เป็นแบบเจ้าหญิงเด้อทุกคนเด้ มันจะเป็นสโนไวท์กับราพันเซล แอเรียล เบล ทุกคน แล้วกะเป็นซินเดอเรลล่าเด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้ตี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ตี้แน่เด้อทุกคน บ๊ายบาย.